2 1
สวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เทปที่แล้วผมบอกว่าไอ้เครื่องปรับคุณภาพอากาศเนี่ย มันดียังไง มันเหมาะสำหรับใคร มันใช้งานยังไง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ผมเนี่ยน่าจะเป็นลูกค้ารายแรก ๆ ที่ต้องใช้เพราะมีอาการภูมิแพ้ แล้ว ตอนนี้ทางเหนือเริ่มที่จะเข้าฤดูกาลใหม่ฤดูเผาครับท่านผู้ชม ก็เพราะฉะนั้น เราก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ข้างในเนี่ย มันทำงานยังไง วันนี้ผมเชิญน้องสองท่านที่เป็นวิศวกร เขาเป็นผู้นำเข้าอะครับ ผมก็เอามาขายนะ แต่ถ้าท่านใดสนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็ติดต่อน้องทั้งสองคนได้ได้ใช่ไหมได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค แต่วันนี้เราทำเทปพิเศษมา บอกก่อนนานนะครับ ถ้าไม่อยากดูตอนสดๆ save ก่อนนะครับ save ก่อน ติดตามใน YouTube นะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษเลยนะครับ The Planet Power เว้นวรรคเชียงใหม่ ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตามธรรมชาติคนทำ YouTube ก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้มัน See First ด้วยนะครับ คอมเมนต์ได้ถามได้นะครับ มาผมจะแกะให้ดูเดี๋ยวน้องสองคนจะอธิบายให้ผมฟังแล้วก็ผมค่อยคุยกับท่านผู้ชมนะครับ ไอ้ตัวนี้มันแกะตรงไหนอ่ะ
แกะอย่างนี้เลยครับมันเป็นหน้ากากแกะง่ายมาก
ต้องใช้ไขควงไหม
ไม่ต้องครับมันใช้
จริง
แม่เหล็กยืดครับนี่แกะได้
เอาเว้ยเฮ้ย ตรงนี้เป็นหน้าจอใช่ไหม
ง่ายมาก ใช่ครับเป็นเซ็นเซอร์วัด
อ๋อ
PM
อันนี้ได้ข่าวว่ากลางคืนนี่มันเซ็นเซอร์แสงได้
transfer ครับ
แล้วก็ปิดได้ใช่ไหมแสง
อ่าปิดหน้าจอ LCD ได้ครับยังโดยที่เครื่องยังทำงานอยู่
หน้าจอ ไอ้เหี้ย โอเคมันก็ไม่รบกวนสายตาเวลานอน
ครับ ใช่ครับ
อ่ะ ต่อครับต่อ เดี๋ยวนะ เราคุยกันในเทปที่แล้วว่า มันมีฟังก์ชันหนึ่งคือฟอกอากาศ มีฟังก์ชันหนึ่งคือเอาข้างนอกเข้ามาแลกเปลี่ยนกับข้างในให้คุณภาพอากาศดีขึ้นนู่นนี่นั่น อยากรู้ครับ อะไรเป็นตัวที่บอกว่ามันทำได้ ไอ้ตัวไหนที่อยู่ในเนี่ยในทั้งหมดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวน้องอธิบายให้ฟัง ตัวนี้ใช้กรองอะไร
ตัวนี้เป็นตัวแลกเปลี่ยนอุณหภูมิครับแลกเปลี่ยนอุณหภูมิความชื้นนะครับอากาศที่เข้าและออกจะแลกเปลี่ยนกันผ่านตัวนี้
อ๋อ เบามากเลยเนี่ย
ครับไม่หนักเลย
เบามากไหนขอจับหน่อย แล้วตัวนี้เราต้องเปลี่ยนมันไหม
ไม่เปลี่ยนนะครับสามารถล้างได้
ล้างน้ำสบู่ธรรมดา
ทำความสะอาดครับ
ท่านผู้ชมครับ ข้างในมันจะเป็นพื้นที่โล่งๆครับ อากาศข้างนอกจะเข้ามาหมุนในนี้นะครับ เพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยลงมาใกล้ๆกับอุณหภูมิห้องที่ท่านอยู่ในณสถานการณ์นั้นๆนะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่ง
ครับ
วาง มีตัวไหนอีก
ตัวที่สองนี่เป็น primary filter นะครับมันมี2ชิ้นกรอง ฝุ่นหยาบนะครับ
อ๋อ นี่กรองฝุ่นหยาบอันนี้ต้องเปลี่ยนไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับล้างได้
ตัวนี้ล้างได้เหมือนกัน
ครับ
โอ้ อยู่ได้หลายปี
ได้หลายปีครับ
โอเค อ่ะ ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไป
โอเคตัวสุดท้ายนะครับก็คือ HEPA filter ซึ่งใช้กรอง PM 2.5 นะครับ
อ๋อ อันนี้เปลี่ยนแน่ๆครับอันนี้เปลี่ยนแน่ๆเพราะว่าเห็นไหมฮะจับแล้วมันอารมณ์เหมือนคล้ายๆส่วนผสมของกระดาษด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
กี่เดือนเปลี่ยน
6 เดือนครับ
6 เดือนตัวนึงกี่บาท
ประมาณ800 บาทครับ
800 บาทครับ800 บาทรวมส่งไหม
รวมส่งครับ
เดี๋ยวค่อยๆว่ากันเนาะว่ากัน ผมไม่เห็นมันยากไหนเลยพอเอาใส่กลับก็เสียบอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเห็นไหมแม่บ้านยังทำเป็นเลยครับนะ อันนี้ก็เสียบเอาเสียบเอาเสียบ โอเค แล้วก็เสียบกลับ เดี๋ยวอันนี้นิดนึงครับ คลิปที่แล้วผมบอกว่าตัวนี้มันมีมอเตอร์อยู่ตัวซึ่งมันทำหน้าที่หมุนนะครับมันไม่ได้ใช้พัดลมนะครับมันใช้มอเตอร์หมุนเพื่อทำให้อากาศ flow เนี่ยข้างในเนี่ยผมเห็นแต่ว่าท่านอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวเราจะลงเป็นในไฟล์พวกนี้นะครับตามไปให้ท่านดูผมทำเป็นอัลบั้มแล้วกันของ The Planet Power นะเข้าใจว่ามีแล้วอัลบั้มเดี๋ยวเติมรูปเข้าไปข้างในเนี่ยผมเห็นแล้วมันเป็นมอเตอร์เป็น DC brushless motor นะครับคุณสมบัติตัวนี้อยู่ได้นานไม่ร้อนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อากาศที่ flow ไปตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยร้อน ข้างในก็ประมาณนี้
ครับ
อีท่อนี้เขาเอาไว้ทำอะไร
ก็เป็นท่อสำหรับอากาศนำอากาศจากภายนอกเข้ามาแล้วก็ระบายอากาศจากภายในห้องออกไป
อ๋อ ถือก่อนเดี๋ยวผมจะหมุนข้างหลังให้ท่านผู้ชมดูนะว่าเวลามันติดตั้งมันต้องติดตั้งยังไง นี่ครับอุ้ยขออภัย เอาละ ไอ้ตรงนี้กับตรงนี้
ครับใช่ครับ
ก็หมายความว่าอันนี้เราเอาแปะผนังใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เจาะ
เจาะผนังครับ
เหมือนช่างแอร์เลย
ง่ายๆครับทำได้เองก็ได้
เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์อะไร
4 นิ้วครับ
4 นิ้วครับ4 นิ้ว
10 เซน
ต้องซื้อพิเศษเนาะ
ใช่ครับ
ร้านทั่วไปไม่มีขาย
ไม่มีขายครับ
เอาจ้างช่างดีกว่าครับ เท่าที่เช็คกับช่างมาเนี่ยเขาคิดค่าติดตั้งเท่าไหร่ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ
ตัวหนึ่งอยู่ที่500ถึง1,000 บาทครับ
500 ถึง 1,000 บาทครับก็ถูกกว่าแอร์หน่อยหนึ่งเพราะว่า คือมันติดแค่นี้มันจบแอร์มันจะต้องมีคอมเพรสเซอร์มีคอยล์ร้อนเนาะแล้วก็มีคอยล์เย็นอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่แพงครับ ท่านพ่อบ้านที่ทำเองได้ทำเองได้เนาะ
ครับ
ไอ้พวกนี้เวลาติดแล้วเราต้องคว่ำลงใช่ไหมตะแกรงเนี่ย
ครับใช่ครับเพื่อไม่ให้น้ำเข้า
มีคนเคยถามครับว่ามันกันแมลงได้ไหม กันมดกันแมลงถ้าจะยากนะ
ครับ
จิ้งจก
ไม่ตกได้อยู่ครับ
ได้อยู่ ผมเคยอธิบายให้บางท่านเขาบอกว่ามันอากาศเข้ากับออกมันไม่ชนกันเหรอ มันไม่ดูดชนกันเหรอเวลามันเข้ามันออกมันไม่มาชนกันตรงปลายท่อนี่เหรอครับ
อ๋อชนกันได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเวลาถ้าเกิดมันดูดเข้ามามันก็จะผ่านตัวฟิลเตอร์ของเรา ครับ
อ๋อ และในนี้มันมีลิ้นด้วยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นมันไม่เกิดการเข้าออกในจังหวะเดียวกัน ไอตัวเข้าก็เข้าไป
ครับ
แล้วก็เข้าได้อย่างเดียว
ใช่ครับ
ไอตัวออกก็ออกไป
ใช่ครับ
อารมณ์เป็นวันเว
คือแยกท่อกันชัดเจน
อารมณ์เป็นวันเว
ครับ
อ๋อ เฮ้ยไม่ยากนะครับผมว่าไม่ยากนะส่วนตัวที่จะระบายอากาศเข้าไปในห้องอันนี้ใช่ไหมครับอันนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้คือ
อากาศเข้าไปในห้องแล้ว
อากาศที่ออก ใช่ครับผ่านการกรองทั้งหมดแล้ว
ติดความสูงระดับไหนก็ได้แต่ระดับสายตาจะดีกว่า
ได้ครับ ใช่ครับแนะนำติดระดับสายตาครับพี่โอ
โอเคพวกเราครับผมเห็นนี่นะ ผมเห็นตอนเนี้ยมันเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยนะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะ ถามหน่อยว่าถ้าแนวนอนในพื้นที่ห้องมันจำกัด
ครับ
เราแนวตั้งได้ไหม
ง่ายเลยครับเราสามารถติดเป็นแนวตั้งได้เลยครับ
เอ้า เฮ้ย ไม่หนักนะครับไม่หนักเลย
เครื่องตัวนี้หนักประมาณ5กิโลกรัมครับเบา
อุ้ย5 กิโลกรัมสบายเลย แล้วทำยังไงให้จอมันเปลี่ยนเราแกะมันได้ไหมหรือยังไง
ๆได้ครับเราก็แค่ หมุนตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยน
เฮ้ย
ทิศทางแค่นี้ครับเสร็จแล้วครับ
เฮ้ย
ติดแนวตั้งแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับแต่ด้วยความที่วัสดุเนี่ยเป็นเกรดคุณภาพนะครับพวกนี้สามารถเข้าสถานพยาบาลได้นะ ซึ่งเกรดของวัสดุเนี่ยกับมาตรฐานโรงงานเนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานสากลเนาะ
ครับ
ตัวนี้ได้ข่าวว่าส่งจำหน่ายยุโรปด้วยเหรอ
เครื่องตัวนี้ครับบางส่วนในยุโรปก็ใช้กันครับ
อ๋อเอาด้วยผมว่านะอีกไม่นานเมืองไทยอ่ะใช้แน่ๆครับคนเมืองกรุงอะครับ PM 2.5 จากควันท่อไอเสียรถท่านนะครับ เราคุยกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวสรุปให้ท่านผู้ชมฟังอีกที ใครควรจะใช้เนี่ยคือที่ไหนควรจะต้องติดตั้งบางที่เหมาะ
จริงๆก็ทุกท่านสามารถติดตั้งได้สำหรับทุกคนครับเพื่อสุขภาพที่ดี ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
เด็กเล็กครับ
เด็ก ทารกตัวเล็กๆเนอร์เซอรี่ได้ไหม
สตรีมีครรภ์ ครับ ได้ครับเนอร์เซอรี่ก็ได้
โอ้โหตอนนอนนะสบายเลย
ใช่ครับ
ออฟฟิศได้หมด
ได้หมดครับ
สถานพยาบาลนี่ได้ทุกที่
ได้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คลินิกล็อบบี้
ใช่
โรงแรมล็อบบี้ อพาร์ตเมนต์คอนโดนี่น่าจะโอเค
ครับ
ไอ้50 ตารางเมตรต่อเครื่องเนี่ยจำกัด จำนวนคนไหมครับ มีผลต่อจำนวนคนไหมครับเช่นสถาบันกวดวิชา ใช่ไหมนักเรียนไปนั่งกันเต็มเนี่ยมีผลไหม
ครับ ครับ มีผลถ้าคนเยอะอาจจะต้องเร่งให้มันแรงขึ้นหน่อยการ
เร่ง speed มอเตอร์
ครับเร่ง speed มอเตอร์ให้แรงขึ้นครับ
หรือถ้าอยากสบายใจก็ใส่ไปอีกตัวครับ
ครับ
หัว ห้องตวงท้ายห้องตวงนะถ้าอยาก
ครับ ครับ ใช่ครับ
ถ้าห้องมันใหญ่กว่านี้อ่ะปิ้นทำไงอ่ะ
ต้องบอกก่อนครับ
มันมีรุ่นใหญ่ไหม
เรามีขนาดใหญ่กว่านี้แต่ว่าระบบการติดตั้งจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ไม่ใช่แปะผนังแล้ว
ไม่ใช่แล้วครับ
อ๋อจะเป็นแบบไหนติดเพดานเหมือนเซ็นทรัลแอร์ข้างบนนี้ใช่ปะ
ใช่ครับก็จะเปลี่ยนเป็นระบบติดตั้งบนเพดานครับ
อ๋อเราก็เลือกตำแหน่งเป็น
ใช่ครับผม
center ของห้องแล้วก็กรีดฝ้า
ใช่ครับ
ไอ้นี้ต้องให้ช่างละไอ้ไม
ใช่ครับอีกแบบจะเป็นระบบแล้วครับ
่แนะนำให้ทำเอง
ครับใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ สนใจกันแล้วไหมล่ะ ราคาแพงกว่าแอร์นิดเดียวเองครับ อยู่ประมาณ 20,000 กลางๆสำหรับท่านผู้บริโภคที่สนใจนะครับ น้องๆทั้งสองท่านเนี่ย ให้เกียรติ The Planet Power มาแกะให้พวกเราดูนะ เราลองใส่กลับไหม
ใช่
ก่อนเราจะลาท่านผู้ชมมาคนละไม้คนละมือ เฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยอ่ะ ก็เช็ดทำความสะอาดซะจบ
ครับใช่ครับ
เฮ้ยเสร็จแล้วครับ <laughs> ง่ายง่ายง่ายเสร็จแล้วน้ำหนัก5กิโลกรัมเบากินไฟน้อยนะเนี่ยใน nameplate เนี่ยเขาบอกว่ากินไฟอยู่25วัตต์25วัตต์นี่เป็น maximum ที่เขากินไฟนะครับAir flow 150 ตารางเมตรต่อ ชั่วโมงเนาะ นี่เขามีตรงนี้ฮะตรงนี้ผมชอบมากเขาบอกว่าเขามีเดซิเบลด้วย20ถึง45เอาตรงๆนะเมื่อกี้ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมเปิดตัวเครื่องมันนะ มันเดินเงียบกว่าแอร์เนาะ
ครับ
มันเดินเงียบกว่าแอร์นะ แอร์ธรรมดาเนี่ยแอร์ธรรมดาปกติมันไม่ได้ฟอกใช่ไหม
ไม่ได้ฟอกครับ
มันไม่ได้ฟอกจะมีบางรุ่นแต่ต้องจ่ายแพงกว่า
บางรุ่น ใช่ครับ
แต่มันทำได้แค่ฟอก
ใช่ครับ
อย่างฟอกอากาศ
ฟอกอากาศ
ไม่ได้ทำ 2.5
ไม่ได้ทำฟอกอากาศ
ตอนนี้ไม่มีแอร์ที่ทำ 2.5 เลยเนาะ
มีครับ
หรืออาจจะมีแล้ว
มีใช่ครับ
มีครับมีครับ
แต่ว่าราคาหนักหน่วง
ก็
พอควร
สูงขึ้น ตามเกรดของแต่ละรุ่นครับ
แล้วพี่ซื้อแต่ เครื่องฟอกธรรมดาได้ไหม
ได้ครับแต่ของเราเนี่ย มันอยู่ที่เราปรับสมดุลระหว่างอากาศภายในกับภายนอกครับพี่โอ
อ่าฮะ
แล้วเราก็มีการฟอกด้วยซึ่งระบบนั้น
อ๋อมีประจุลบ
ไม่ได้มีแบบเราใช่ครับ
มีประจุลบ ท่านไปค้นหาคุณสมบัติของประจุไฟฟ้าลบเอาทีหลังนะครับโอ้โหคุณสมบัติยาวครับยาว ก็ แน่นอนครับตัวนี้ไม่ใช่หลักพันเพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศแบบทั่วไปที่ท่านเห็นนั่นนะครับงั้นก็ ลงทุนครับเพื่อสุขภาพที่ดีผมยืนยันกับพวกเรานะครับจากประสบการณ์ทำโซลาร์เซลล์ผมเนี่ยนะครับลูกค้าผมเนี่ยนะครับหลักๆเลยนะตอนนี้40 up ครับมีกำลังซื้อครับโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่วัยเกษียณทุกท่านเนี่ยนะครับวันนี้เราอยู่ในสังคมผู้สูงอายุมีกำลังซื้อครับอยู่บ้านนานๆอยู่บ้านทั้งวันเนี่ยเนอะก็ดูทีวีพักผ่อนเปิดถ้าหน้าร้อนก็เปิดแอร์ช่วยตัวนึงแล้วก็เปิดไอ้เนี่ยเพื่อปรับคุณภาพอากาศข้างใน ก็จะช่วยเรื่องสุขภาพมันเป็นการซื้อสุขภาพระยะยาวอะครับท่านแล้วอย่าลืมนะครับออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ย อาจจะต้องเอาตัวใหญ่มาแกะให้ดูได้ไหมยินดีไหม
ได้เลยครับไม่มีปัญหา
ยินดีเลยครับยินดีครับ
เอาตัวใหญ่มาแกะให้ดูนะแล้วไอ้ไฟล์ข้างหลังเนี่ยมีให้ใช่ไหม
ให้ครับเดี๋ยวให้เป็นสไลด์ครับ
โอเคก็ถ้าสนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับติดต่อที่ The Planet Power ให้เบอร์โทรอีกทีนะให้เบอร์โทรอีกทีแล้วก็มีช่องทางการติดต่อ The Planet Power เยอะแยะเลยนะครับก็มี YouTube Theplanetpower Chiangmai Facebook Fanpage ครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ The Planet Power กลัวจะพิมพ์ผิดเข้า Google ก่อนครับ เดี๋ยวก็ตามหาผมเจอ Google My Business ก็พิมพ์ The Planet Power Google Map ก็ The Planet Power เว็บไซต์ก็ The Planet Power แต่เบอร์โทรไม่ใช่เบอร์โทร 085 ครับ 912 0087 เดี๋ยวเราทั้ง 3 คนขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปสำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมนะครับ คุณภาพชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญ New Normal ครับ New Normal แต่เรียนให้ทราบตรงๆก่อนนะครับ มันกำจัดโควิดไม่ได้นะครับ อันนั้นท่านต้องใส่หน้ากากกินร้อนช้อนกูนะ พบกันคลิปต่อไป ไปลาท่านผู้ชม ขอบคุณครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ขาด